ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่ Channel LSMBET369 กันด้วยนะครับและในวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเข้าเล่นเกมนะครับผมเกม Alien Hunter นะของค่าย Spadegaming นะครับผมในเว็บไซต์ LSM99 นะครับผมโอเคจากการที่เราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับผมให้มาที่หัวข้อเกมนะครับผมหรือจะเป็นหัวข้อเกมยิงปลาก็ได้นะอ่ะจากนั้นนะครับผมให้มาที่นี่ผมค่าย Spadegaming นะครับไป โอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมอ่ะโอเคมาแล้วก็ให้เราทำการเติมเงินไปเลยนะครับผมเอาแต่จำนวนเราที่เราอยากเล่นนะครับผมอยากเติมได้เลยนะค่ายนี้เติมได้นะครับผมไม่ใช่แบบค่ายใหม่ๆนะครับที่ว่ามันเติมไม่ได้นะผมเป็นการล็อกตังค์ในบัญชีเรานะโอเคหลังจากเราเติมเสร็จแล้วผมก็มานี่นะผม Alien Hunter ได้เลยนะครับอ๋อไม่ติดโอเคกดอีกรอบนึงอ่ะรอบนี้ได้ไหมอ่ะรอบนี้ได้ครับผมโอเคมาโอเคหน้าตาของตัวเกมผมก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับอ่าเสียงมาแล้วอ่านี่ไงครับผม Alien Hunter มาแล้วนะครับผมมาก็เดี๋ยวอ่ะทีนี้ก็จะเป็นมีสามห้องให้เล่นนะครับผมเป็นห้องเบ็ดเยอะเบ็ดน้อยนะครับผมเดี๋ยวการรีวิวครั้งนี้เนี่ยผมจะขอเล่นเป็นอ่าห้องเบ็ดกลางนะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับผมกับอ่าเกม Alien Hunter นะครับวิธีการเล่นก็จะคล้ายๆกับพวกเกมยิงปลาของพวก Fishing War Fishing God เลยนะครับผมก็ผมเล่นง่ายเหมือนกันนะครับก็เลือกอ่าจุดที่เราอยากยิงครับผมเราก็กดเลือกไปเลยนะอุ๊ยอ้าวมันล็อกมาให้ตัวหนึ่งครับผมโอเคถือว่าสวยงามมากเลยนะก็ประมาณนี้ครับผมกับเกม Alien Hunter นะครับต่อไปก็จะเป็นวิธีการถอนเงินออกจากเว็บไซต์นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับไปต่อไปก็เป็นวิธีการถอนเงินนะครับผมก็มาที่หน้ากระเป๋าตังค์เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เลือกนะครับผมเป็นเลือกค่ายที่เราต้องการจะถอนเงินนะครับผมอันนี้ผมยกตัวอย่างนะผมก็จะถอนเงินอาค่ายนี้ผม Spadegaming นะครับโอเคก็กดถอนเงินไปครับผมเห็นไหมครับผมง่ายๆใช่ไหมล่ะทั้งการเติมเงินนะครับผมและการถอนเงินนะง่ายมากเลยนะครับผมกับการเล่นเว็บไซต์ LSM99 นะครับผมใครที่อยากเล่นนะผมก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างเพื่อไปสมัครเล่นกันได้นะครับผมและสำหรับวันนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับผมในคราวหน้าสวัสดีครับ